แวะยามซะจ่อยกับพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวกับต่างประเทศ มาพบพ่อพอดีเขาเจ้า มุงหลังคาเฮือนซะจ่อยนางเพิ่นบ่สบายบาดนี้
เด้พี่น้อง
สะพ่อว่านนี่ตอนสิเอาศพยายลงป่านน่ะนางบ่เห็นสงสัยนางบ่ไหวแล้วนางปบมานอน
อันนั้น อันนั้น เอาเนี่ยเอาลูกเขา
ฮักลูกเช้านี่
มาหลอก
<laughs> มันกินยมกินยาอยู่บ่
กินเนี่ย
อืม ล็อกประตูห้องนอนเพิ่นสิตายอยู่ดอกเนาะจะแม่นสาดหยามเห็ดติมันอยู่ในไสเดี๋ยวนี้ เขาได้อยู่ทางนี้นะ แล้วจะมาไปหลอกตัวเองนอนยมยาบ่กินอีจ่อยเอ้ย มาแวะหานางซะก่อนพี่น้องเฮาจังสิ ไปหาพ่อใหญ่ เป็นได้เฮ้ย ไปบ่หาหมอกูจะพาไป จอย
โอ้ย
บ่ไป อ้ามึงเป็นนักปานนี้ติเฮ้ยมึงเป็นมึงก็บ่บอกบ่เว้าเนาะฉันพ่อว่านนี่จังว่า เว้านำก็บ่เว้าทั้งแท้นางอืม นางพอแห้งแล้วนะพี่น้อง น้ำก็จนดำอีหนาวมึงเอ้ยตกลงมึงอาบน้ำอยู่
อืม
อืม บ่มึนหูมึนตาเลยแต่กระโตมึงฮ้อนบ่เฮ้ยเบิ่ง อืมฮ้อนอยู่
กินยา
อาการมึงเป็นจั่งใดเฮ้ยบอกกูดู ปวดหัว
ปวดหัวไปหน่อยเจ็บคอ
อืม
ไอ
อืมอืม
บดมือมือว่า ขายบดมือ
บ่ได้ขี้เจ็บท้องบ่เฮ้ย
อืม
อืม ตาสงสารโอ้ย
เป็นเธอเดียวไปน้อง ตาหูลายตา
ตอนมึงไปตำบักหุ่งนะมึงเป็นละติเฮ้ย
เออ
มึงก็บ่เว้านะเจ้าโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเอ็งบ่ไหวแล้วก็บ่ว่าเขาใส่นางตำบักหุ่งเมื่อวานนี่
มันแดงแดงเมื่อวาน
มึงกินได้จักเม็ดละยานะ
ซ้อมเลย
ยาหยังกินสองเม็ด
เออพี่เองนะ
หนักแห้งนะนี่พี่น้องเอ้ยจนบ่มื่นหูมื่นตา มาแวะหานางพี่น้องเฮาสิขึ้นไปเอาเงินไปให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็โอ้ยแล้ว แล้วอั่นแจกเมียลูกสาวก็สิเอาลูกลงกรุงเทพหาผัวละบาดนี่
อืม
ตาสิอยู่กับไผอยู่กับนางหวานเท้าลุยบ่ อืมจ่อยมึงกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้น่ะ
กินอยู่
มึงมึงสิไปอยู่หาหมอน่ะ
อืม
ไป ไปสักกะนอนซะแล้วกูบ่กวนมึงเลยเด้อ
อืม
กูขึ้นไปเฮือนพ่อใหญ่ก่อน
อืม
สิไปชวนนายเกกับเราไปนอนซะ
อืม
นอนก็มานอนในหูแดด สิอย่าไปนอนวางผูกก็บ่นอน มาฮอดเฮือนอีกเก้าเล้าเลยพี่น้อง
อืม
มันเบียดหายังวะผัวมันไปไสวะ
ฮะ ควรนอนสลบ
ชวนเกาเหลามาพี่น้องชวนเกาเหลาไปเฮือนพ่อใหญ่เพราะว่าสาวซุยเพิ่นก็บ่ค่อยสบายเจ็บคอ อันเงินกันเฮ้ยจักสิพออันนั้นอยู่บ่ซั่นเฮากำลังปรึกษาหากันแล้วพี่น้องกับเขาเฒ่าแม่
แม่น ก็ปรึกษากันอยู่พี่น้อง
แม่เจกับเรา
ปรึกษามื้อเช้านี่ อั่น ที่เราลงไปเจดีย์ก็ปรึกษากับเพิ่นอยู่ ว่าจักสิพอหรือบ่ อยากได้งัวแหน่
ผัดบ่พอ
เออ
เงินน่ะยังแต่เงินประกันภัย
แม่น ยังแต่เงินประกันภัย
เงินนั่นผู้ใหญ่ช่วยเหลือมาก็เกลี้ยงเลย
อือ เบิดแล้ว แล้วก็เหลือนิดหน่อยพี่น้อง
อืม
แล้วก็พอดีมาซื้ออั่น
คันมื้อแจกนี่มื้อวันจันทร์เพราะว่า
มาซื้ออั่น
สิเอาหมู
ธาตุหรือว่าเจดีย์ก็ห้าพันบาทเนาะ
แม่น
ก็เหลือจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหั้นแหละ
อืมก็มีผู้ใหญ่ใจดีมื้อนี้มาก็สองพันเดี๋ยวสิไปหาพ่อใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องเพิ่นว่าซื้อทาสหรือว่าซื้ออยู่ซื้อกินในครอบในครัวมื้อสิจัดงานว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
<coughs> กระทาดก็ไปซื้อมาแล้วห้าพันว่าซั่น
ก็ ก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านพี่น้อง
รถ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 ไผแก่เฮ้ย
แก่หยัง
ถาดน่ะ
เพิ่นมาส่ง เอานำโลงศพหั้นเด้เฮ้ย
อ๋อ
ห้าพัน
คือได้ยินว่าลูกสาวก็สิเมื่อบ่เฮ้ยบัดแจกข้าวแม่แล้วนะ
เมือก็แบบรายเดือนพู้นแหละเพิ่นว่า
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
รอให้แบบว่าสถานการณ์มันแบบว่าทำใจได้ก่อน
พ่อเมื่อรถพ่อ
แม่น
ป๊าปุบเมื่อรถมันก็ฮ้อนเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่แม่น เพิ่นก็ยังว่า
ผู้ชายมันบ่คือผู้หญิงเราเดะเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น ก็สิเหลือแต่เลาหั้นแหละ กับลูกกับหลานน้อยสองคนพี่น้อง
หลานก็ยังน้อยน้อยเนาะเฮ้ย
แม่น
ยังบ่จักหยังซ้ำเท่าลุยก็ได้
ยังไคแหน่แต่ผู้หญิง
นางหวานน่ะยังว่านึ่งข้าวเป็นแล้ว
แม่น นึ่งข้าวเฮ็ดกินแบบว่า
อืม
ยังช่วยเหลือพ่อใหญ่ได้หลาย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อพี่น้องที่ช่วยเหลือยายเข้ามาเนาะ
ช่วยเหลือครอบครัวยายกับตา
ครอบครัว ครอบครัวยายกับตาพี่น้อง ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านได้บุญได้กุศลหลายหลายพี่น้อง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ เราก็
เฮาผู้เป็นสะพานบุญเราก็ดีใจเนาะ
ก็ดีใจเนาะที่มีคนช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
แม่นดีใจแทนเขาเจ้าได้
แม่นดีใจแทนครอบครัวเพิ่นพี่น้อง
แม่น
เพิ่นกำลังนั่งปรึกษาหารือกันอยู่
แต่เอื้อน้องทั้งอันนั้นก็ยังยังอยู่เนาะ
หึ
เอื้อน้องทั้งพ่อหรือทั้ง
ยัง ทาง ทางอันน่ะ
ทั้งตาหรือทั้งยาย
ทางยายเฮ้ย ทางยาย เหลืออยู่สองคนเพิ่นก็บ่
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เมือดอก
โดยสบายดีตำบักหุ่ง
โดย
ตำตำหงพี่น้อง
โดย
ก็เลยพัวพันเวียกกันปรึกษาเวียกกัน
โดย
มือสิตั้งบุญนี่ตั้งแจกนี่เว้ากันกับพี่กับน้อง
พ่อใหญ่อยู่ไสน่ะ
อาจารย์น้อยอาจารย์น้อยพอซ้อนลงไปนั่งอยู่
อืมเอาเฮ้ยรถ
อืม อืม
เอ้า <laughs> กูส่องอยู่ไผคือหัวแดงๆ <laughs> มึงดูพี่น้องผู้เป็นอันท่านอำมาตย์อยู่เทิงผู้พี่น้อง <laughs> โอ้ยขึ้นเทิงเว้ย
อืม
ขึ้นถามพ่อใหญ่อยู่เทิงบรรยากาศในงานก็เต้นกันมาน่ะ
บรรยากาศก็เงียบเหงาพี่น้อง
แม่นเต้นกับบ่ทันได้กู้เนาะเฮ้ยเนาะเพราะว่ามันกระเทินแล้วก็สิเอาแจกเลยพี่น้องจ๋าเขากู้มาส่งเองเนาะเพราะว่า
ยัง รอพู้นแหละ
อืม
งานแล้วพู้นแหละพี่
แต่เก่าก็พอได้แท็กมามาส่งมาหับ
ได้ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวก็กลัวลูก
ไปถามเบิ่งดูสิ
ปะขึ้นกูเหนามึงเหนามึง
สิเมือบ่
ก็ยังว่ากูบ่เคยขึ้นคันไดเรือนกูมันต่ำ
เด้อกินตำบักหุ่งมาไอ้ตับน่ะ
อื ม
จะรอดไหมเนี่ย
น้องวานตำบักหุ่งอืมโอ้ยกูละว่าผู้บ่าวบ้านได้ผู้บ่าวหัวแดงกูส่องขึ้นมาอยู่เฮ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กูหักบ่จื้อมึง
เฮ้ยเธอไปเปลี่ยนหลังคามา
เป็นตาซังอีหลี
กูเปลี่ยนซองสีเลย
โถ่
กูใส่สีเขียวสำอิดนะ
โถ่
ทำไมสีนี้เองเลิศมาก
โถ่
อย่าเลิกตายังดีเบิ่งไกลๆจังเห็น
โอ้ย
ว่าเห็นไกลอยู่ไหน
บะมึงได้จังว่าเบิ่งใกล้ๆจังเห็นกูแนมขึ้นมากูยังว่าสีแดง
เห็นไก่พอได กูจะพามึงเปลี่ยนหลังคาขึ้นบ่ได้
เอาคนยังบ่มั่นใจอยู่เดี๋ยวนี้
มีหงอกแล้วเหรอ
นี่เด้ลูกสาวเพิ่นก็ได้
สบายดีพี่น้อง
ยังก็
คือได้ยินข่าวว่าอีกบ่เฮิงบ่นานก็สิกลับกรุงเทพอีกบ่ยาย
บ่ได้หาหกเดือนพู้นแล้ว
จักหน่อยผู้บ่อืมเฮิงเติบ
โดย
อย่าเพิ่มเมื่อปะตาเด้ออยู่เป็นหมู่แล้วซะก่อนนี่เด้สบายดีปะลุงเด้อลูก
น้องลุยสบายดีป่ะลูกเนี่ยลูกหล่ะ
ไอ้ลุย โอ้ยกินข้าวกับตำบักหุ่ง
หิวข้าวแห้ง
อืมหาก็กินข้าวเที่ยงติลูก
เอากินข้าวเที่ยง
พาดติ้ง
ข้าวก็ข้าว
ดวงใจแก้วตาดวงใจ
ข้าวก็ข้าวเย็น
พ่อใหญ่แม่
ของ
ได้แกงแกง
ใหญ่นะ
ยายนะ
ผู้นั้นแหละคัก
แม่นยายนะห่วงคุณนี่แหละ
เบิ่ง
นี่บักซิงอะนี่ที่หายยังเป็น
เออเออ
ไปยิกเอาเลย
หือกูไปเอาผมออกแต่เอิกมันตกใจหัวโหลน
เป็นไงลุยคิดฮอดไม่ใหญ่เยอะ
คิดฮอด
คิดฮอดบ่ลูกบักห้ามกับทำตัวดีๆเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเราอะ
บ่มีพ่อใหญ่บ่มีแม่ใหญ่อะไรก็ได้
บ่มีแม่ใหญ่นำเลยกะอย่าดื้อได้บัดนี้
มากินลูกมากินอะ
โดยเหรอ
คือมานั่งกินตากแดดอันนี้น่ะบ่
อย่าดื้อเด้อพังความพ่อใหญ่
น้องหวานก็เฮ็ดเฮ็ดนึ่งข้าวให้พ่อใหญ่กินบัดนี้ก็ได้ยินบ่
เฮ้ยเรามาแล้ว
ขึ้นมาเห็นเฮือนโล่งๆพี่น้องเอ้ย
อืมหลายเลยล้อคนนั้น กระบุญเล่าแห้งอยู่
เอารถ จัก
โอ้ย
อาจจะแล้วก็บ่จัก
มาเห็นเฮือนโล่งๆแล้วจะเป็นในใจก็ได้แต่เขาขึ้นมาเห็นหนังกับเถื่อมอยู่เนาะ
อืมแต่การละมานั่ง
มันดอกไม่เฒ่า
เฮือนในนี่ก็เฮือนก็เก่าแล้วลูกเอ้ย
เดินเพื่อมก็นอน
เป่าล่ะ
เป็นเก่าเป็นมองแหละเป็นโศกเป็นเศร้าแหละ
อืม
เก่า
เออ
เออเออเก่าเป็น
แฟนมาแล้ว
เฮากะอีแม่ซ้อนเขานั่งพูดูแม่ซ้อนเอ้ยเขานั่งเฮียงอีพอทางพุ่นดู
คนกับคนบลายอยู่แล้ว คนกับคนบลายอยู่แล้วเนาะ
เฮากะมาเป็นสะพานบุญมื้อนี้กะ
อ่า
จากเอื้อยทางเมืองนอก
มีแต่สายบุญนะ
ทางแม่นทางเมืองนอกทางสหรัฐอเมริกา
โอ้ยบุญขับบุญสู้
สา
บุญ
ธุ
สาธุ
สาธุ
พี่น้อง
ยับเข้ามาเฮ้ย
พี่น้อง
อืม
ถ้าผู้ใดอันใจใจดี
อืม
เพิ่นฝากเงินมาสมทบทุนซื้อทาสหรือว่าซื้ออยู่ซื้อกินในงานเพิ่นว่าเจ้าหน้ามือ
อยาก
จะ
แจกข้าวนี่
ว่า
อืม
เอาเพาะจับเอา
ประมาณนะมือแจกนะ
อืมจับเอาจับสองมือเพาะ
จับจับยกขึ้นเด้อเพาะ
มันได้ใส่
เออ
แม่นซื้อทาสกะ
งบลายอยู่แล้ว
มึงมายังเฮ้ย
แล้ว
แล้วกูจับให้
เงินพี่น้องมา
บ่บ่ มึงอะไรปะนั่งอยู่ไปไป
มาครับ
ไปแล้ว
จับ
เอาอีเนา
ถึงพอแล้วเหาะถึงพอแล้ว
อืมฮอด
จัดให้
พี่น้อง
เออ
แล้ว
อืม
นี่ได้แล้ว
เป็นภาระของเพิ่นเพิ่น
เป็นพระกุศลผลบุญ
ซุ่มผู้ผากมากให้ลูกให้เรื่องเมื่อหนาเมื่อนาย
เออ
ส
เด้
ให้เรื่อง
อ
าธุ
จะยิ่งต่อ
ให้สร้างบ่
สาธุ
ไป
คุกเงิน
สาธุ
เออ
บ่ขาดทงเงินดงบ่ขาดไข่เด้อพี่น้องเอ้ยอัน
สาธุ
ต่อความ
อ่าขอบคุณ
อีพ่อก็บ่ได้พันหยังบ่พ่อ
บ่บ่ได้พัน
มีส
อี
หยัง
มอยเลย
อีหลีเฮาก็ยังบ่ได้พันหยัง
ทั้งหม้อ
เจ้าหลับอยู่บ่เราถามหั้นน่ะ
บ่ฝัน
ฮะ
ยังบ่ได้หลับซ้ำบ่จัก
คันไปสบายนั่นแม่นบ่ฝัน
คันว่ารับก็คือบ่รับลูกเอ้ย
คันไปแบบบ่ห่วงน่ะ
น่ะ
อืมแม่น
เฮาก็เฮาสิบ่รับบ่หยัง
คือแม่นั่นน่ะแม่นสิได้ฝันเห็น
เฮาคิด
เออ พันบ่ได้เด้อหำ พันบ่ได้ลูก
พันมาไหน
ฮ้วย
โอ้ย
น่ะ เว้า
มาเอาพันทั้งบ่ได้
มึงไปนำแม่ใหญ่อยู่บ่ ไปฮอดไส ฮอดสวรรค์
บ่แม่น
เออ ไผไปซื้อซองแล้วกลับมาบ่ลูก เอ้ย มึงดูยังห่วงหลานมาหาหลาน
แม่ใหญ่พาไปเบิ่งบนอยู่ละ
คิด
<coughs>
ว่าว่าแม่ใหญ่อยู่แบบใดบ่ให้หลานเป็นห่วงละว่า
เออบ่หำ
อืม
หม้องแม่ใหญ่อยู่ดีบ่
เป็นห่วงแต่ผู้เดียวนี่แล้ว
อยู่ดี เออ พาหลานไปเบิ่นบ่อนอยู่
เออ บางครั้งจะเป็นเฮือนชาลานแป้นเพิ่นบ่หลังบ่ใหญ่บ่โอ้หลังบ่ใหญ่นะเฮือน
เป็นห่วงแรงคือผู้นี้แหละ อืม
คิดนอนผู้เดียวคิดไปลูกเมื่อเมื่อนี่สินอนสามคนนี่แหละ
เออ อยู่สามคนนี่แหละ
อยู่สามคนนอนเลียไปทางเรือนกว้างขวางอยู่เลียบ่
เติงเนาะ
มีแต่สามคนอยู่
มีสามคนพอพอเขานอนอยู่ใน
มาแล้วนอนนั่นนี่
อ่า ก็จะเอานอนนะลูกกำลัง
นอนนำกันนำหลานนี่บ่
ลูกนี่
อืมร้านมันอยู่นอก
อืมๆๆ ลูกสาวก็อยู่หลายเดือนพู้นแหละจั่งสิกลับเมือ
เออ
ก็สิว่ากับบอกกับไว้แล้วเนี่ย
นั่นแหละจังว่า
อืมๆๆ
กลับแล้ว
ตัวก็ไว้หัน
อยู่นำพ่อก่อน
ไปบ่เป็นบ่แม่เทศสามปีบ่เห็นผัว
เมื่อนั้นทำมาร่วมกับแพรใหม่อีกเผื่อทำกับผัวดิสั
อ่า
อืม
เนาะ
เห็นบ่แม่เทศบ่เห็นผัวสามปีมันก็ยังอยู่ได้
ลูกเต้าศิษย์โยม
ก็ห่วงพ่อห่วงอันนี้แล้วนางสหอดเลย
อ่ะนางเอาไว้นาง
อืม ให้ลูกสาวเอาไว้
อืม
พ่อนั้นหลงๆ
นาง
พอลงหน้าลงหลัง
ลืมๆ จับไสถิ้มหั้นถามแล้ว
คือสตางค์
เออ
ก็บ่จักซ้ำว่าถือไปไสซ้ำ
บ่แล้ว
เก็บเมี้ยนฉันใช้ในการในงาน
มันลงมันลืมไปเบิดทุกสิ่งพันแนว
สถานการณ์ในงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากช่วยเหลือเพิ่ม
อืม อืม
จักสิได้หยังเนาะ
เติม บ่แม่นอยากผู้ใดอยากทำบุญว่าซั่นซะ
แม่น
อยากทำบุญกับอันแม่ใหญ่
บุญกุศล
ใจใจใจศรัทธาแรก
แม่น ก็สาธุบุญนำเนาะ
ใจ
<coughs> สาธุบุญนำ
อันช่วยเหลือก็ว่าแม่นทำบุญก็
เราก็ยินดีที่ได้เป็นสะพานบุญ
แม่น
ว่าแม่นทำบุญหั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
ทำบุญ
ทำบุญ
ทำบุญนั่นไม่ใหญ่ผู้คนแล้วว่า
อีหยัง
ล่วงลับดับสินไป
จมหยัง
อั่นร้านค้าร้านขายแต่ละบ่อนน่ะ
ที่นั่ง
ใช้หนี้ก็บ่ทันเบิดซ้ำบ่เฮ้ย
ยัง
ลาเดช
เออ ค่าตอกค่าเต็นท์นี่ก็ยัง
เห็นมา
ยัง
เฮ็ดมันมันลงซุกบ่
อืม
หมอเต้นโตน
เต็นท์ของรวมบ้านนาโมงอันนี้น่ะ
โอ้
สามแสน
อั่นค่า
เขาเห็ดเขาเห็ดเขาเห็ด
ค่าเต็นท์นั่น มานำโลงศพนี่เขาบ่ได้ไล่ดอก เขาไล่ตัวนั้น
บ่
อะไร
เลย
ในโรงซุกแล้ว
เออหมื่นเอ็ดเลย
เมื่ออันนั้นพุ่นก็จะสิมาเก็บอันนี้
อืมหากเงิน
อาลูก
เงินน่ะจ่ายไปแล้วบ่เฮ้ย
มาโรงซุก
หมดแล้วจ่ายหมดแล้ว
ได้แล้ว
คันมันมีงานต่อเขาก็มาเลิกก็ได้
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีหั่น
เออ
อ่า
เด้
เขาก็มีงานต่อเขา
มา
เออๆๆๆๆ
ก็เลิกเอาสกอนแต่มื แจกเขาจังแลกมา
ก็ ยังดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอีพ่อเนาะ
สาธุ
โดย
หลายๆท่านโอ้ยเป็นบุญกุศล
ขอบคุณขอบใจเนาะ
ถ้าแม่นบ่
อีหลี
เป็นบุญกุศลของเรา
มีพ่อใหญ่ใจดีจะสิคิดใส่ครัว
ของลาวแล้วก็ของหลายๆท่านที่ช่วยมาเนาะ
เพราะว่ากับบุญเราแห้งนั่นแหละ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
แล้ว อาศัยกูอาศัยเลยแบบว่า อาศัยเราก็ได้อยู่ดอกส่วนเล็กๆน้อยๆ
เออมันก็สิบ่
แม่น
อืม
เต็ม
อาศัยลูกหลานก็ได้อยู่ดอก
หมากเต็มผลปานใดเนาะ
เออ
อาหารการกินก็เขาว่าลูกๆหลานๆก็สิบ่
แม่น
แต่ว่าเราก็บ่คือแต่กี้เนาะ
แม่น มีภาระหน้าที่
นั่นแหละ
อืม
<coughs>
สาธุยังว่า
อืม
ก็บุญกุศลหลาย
บุญ
มาส่ง
อีหลียังว่า
ลาวเอาไปกับบุญอืม
ตัวนี้ก็มาส่งบุญเล่านั่นแหละ
อืม
ก็มี
ก็ว่าบุญเราแห้งแล้ว
เบิ่งคนน่ะ หัวฮอดป่าช้าแล้วหางยังอยู่บ้านพี้
แม่นอลี
อืม
คนอีหลีอะหลอป๊า
รอ อืมไผก็ว่าคนก็ดีแล้วได้ ว่า
สาธุยังว่า
แม่ก็บ่เห็นแม่ไปก่อนแม่ว่า
ทำบุญพาเวท
เออแม่เลยนั่นแหละ
กลัวทำบุญพาเวท
เราก็สิได้ลา
จังว่า
คนกับคนลายอีหลี
คลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
น่ะเฮือนเพิ่นเนาะ
เบิ่งตรงนี้คือ
อืม
เป็นแล้วก็เงียบเหงา
เรือนเพิ่นน่ะ
อืม
เงียบเนาะเฮ้ยเนาะ
ผัดอาหารการกินก็ย่อเอิ้นย่อเนาะก็ยังบ่
เรือนบ่อนลูกธรรมเพิ่นมาปิ้นมาปัว
ครับ
เหลือ
มาโผดวันศีลพี่น้องเอ้ย
โอเค
ศีลแปดกับศีลใหญ่
หากผู้มาตามหลังมันสิบ่ได้กินนะเพราะว่าเราย่อข้าวเทื่อเดียวว่า
เออ แม่นแม่น
อืม
อืม
บ่ก็สิได้กินอยู่กับ
เพราะกะ
กินหมด
อาหารการกินยังเด้ยังเหลือบักหลาย
อาหารการกินก็เรือนหลาย
แต่ว่า
บ่เฮ้ย โตว่าซี้นยังเหลือสองถุง
แต่ว่าคนมาเขา
เอออันคนว่า
ไปเอาไป
ลงหั้นนั่นแหละประสบ
ประสบสิไปน่ะเนาะ
กินในงานใน
สิไป
บัด
เรือนนี้
จะบ่ได้ย่อ
นี้บ่ได้ย่อเขาย่อน้ำ
เอาไว้ในเฮือนนี่แหละ
หมดแล้ว
อืม
กินเช้ากินแลงน้องนี่แหละเนาะ
แต่เขาเจ้าบ่ได้วางมันสิกินดอก
เออ
ย่อ
ผู้ผู้อยู่หั้นเด้
เขาเจ้าก็ผู้มาแต่เขาเจ้ากินอยู่แล้วเลย
แม่
เออๆๆ
มามา
ก็มีแต่ว่า
เออๆ
อันผู้ลางคนก็สิ
พู้นแหละมื้อแจกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ผู้ลางคนก็สิคิดว่าเออ
จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ครอบครัวพ่อก็บ่เพียงพอปานใดจักสิ
โตก็
บ่มีไผว่าหยังดอก
อิหยัง
เพราะว่า
อืม
หลายหลายคนก็รู้ว่าครอบครัวพ่อเป็นแนวใดอิหยังก็บ่มีขาดเขิน
เออเป็นจังซี่ไผก็เห็น
อืมเบิ่งเอาหั้นแหล
หลายอย่างพันแนว
อ่า
้วญาติพี่น้องเอ้ย
ลูกเต้าไผก็
บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง
ผู้อยู่ อืมผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเขาเจ้ารู้เบิดว่าครอบครอบครัวพ่อใหญ่เป็นแนว
อืม แม่น
บ่มีไผเว้าบ่มีไผติ
บ่มีว่าบ่มีไผจมไผว่าดอก
เออ
บ่มีดอก
จักหน่อยก็สิมาติว่าโอ้เห็นเงินเข้าจ่วยๆโอ๊ย
อืม
ป๊า อิหยังก็แพง อิหยังก็แพง
แห้งเลียหลอ
ว้าย บ่มีเครื่อง
น้อยเดียวนั่นเบิดเท่าใดพันบาทแหละ
แม่น
เบิ่งติน้ำมันติมันกลายทบครึ่งขึ้น
เนาะ
น้ำมันน่ะคิดเอาเบิ่งแหละ
น้ำมัน นั่นแหละจะอิหยังก็
เออ
มีแต่แพงๆ
แพง
เงินเข้าจ่วยจ่วยก็แม่นอยู่
อืม
อันซื้อน้ำหั้นน่ะน้ำหั้นน่ะก็ยังขึ้นราคา
พู้
อิหยังก็ขึ้นแล้วว่า
น้ำมันยังขึ้นราคา
โพดเนาะเฮ้ย
และก็ว่า
<coughs> อิหยังก็ขึ้นนะยังว่า หมูก็
ปะเราก็สิได้เมือแล้ว
หมูก็ขึ้นราคาไปเด้อพี่น้องลาเมือแล้วบาดนี้นะพบพ้อกัน
เออเมื่อ สิเดินต่ออีพอเอ้ยแค่นั้นลูกเต้า
คุณ
คลิปหน้าพี่น้องสำบายด
สิลบเมื่อแล้วบัดนี้
ี
อืม